สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนูนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แล้วก็ความรักของใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แม่หมอแนะนำขอให้เปิดผ่านคลิปนี้ไปเลยนะ เพราะเดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอโทษนะคะ เสียงอาจจะดูแหบๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากก็เจอไข้หวัดเล่นงานซะแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ อย่าเจ็บป่วยเหมือนแม่หมอนะคะ มา มาดูกัน ความรักชาวราศีธนูนะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี้ย เราอาจจะมีเรื่องที่เก็บไว้ในใจนะ แล้วก็คิดมาก คิดวนนะคะ สงสัยนะ แล้วก็บางอย่างเราอาจจะไม่ค่อยได้เปิดใจที่จะพูดคุยกับคนของเราสักเท่าไหร่นะคะ The High Priestess เกิดขึ้นนะคะ ตัวเรามีเสน่ห์นะ ราศีธนูอาจจะมีคนมารักมาชอบมาขายขนมจีบให้เราเยอะพอสมควรนะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ อาจจะมีมีมากมากๆนะคะ ที่เข้ามานะคะ แต่ว่ามันเหมือนว่ามีคนเข้ามาแต่เราก็ยังรู้สึกไม่ถูกใจนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีแฟน อยู่แล้วนะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่คิดมากอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงของการปรับจูนปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ แล้วอาจจะมีผลกระทบต่อพวกคุณนะคะ ว่าหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะ ในทั้งสองฝ่ายเองนะ ระหว่างเรากับแฟนของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนปรับจูน หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น บางคนดีลกับคนไกลนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ตัว judgment ที่เกิดขึ้นนะ เหมือนมีเรื่องราวหรือสิ่งที่เราสงสัยนะคะ จะมีคนภายนอกเนี่ย เขาอาจจะมาไกด์ไลน์อะไรบอกเรานะคะ หรือเราอาจจะได้ล่วงรู้อะไรจากภายนอกได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นมาคิดมากเนาะ แล้วก็ในตัวของ judgment ราศีธนูบางคนเองอาจจะเป็นที่แบบว่าเขาเรียกว่าโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ แล้วก็บางคนเองอาจจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ด้วยนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังติดค้างอยู่กับความเศร้าหรือความเสียใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่นะคะ มันเลยทำให้เดือนนี้เราค่อนข้างที่จะใช้สติแล้วก็ทบทวนมากเป็นพิเศษเลยนะคะ บางคนเก็บซ่อนเรื่องราวของความรู้สึกนะ แล้วก็มีแนวโน้มบางคนอาจจะไปแอบชอบใครได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนเข้ามาเยอะเลยนะคะ เจ็ดถ้วยนะ ในส่วนของคนที่มีคู่เองเป็นยังไง มีเรื่องที่เราคิดมากคาดหวังคาดฝันค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับแฟนของเรานะคะ บางทีการคิดมากเกินไปก็แลดูจะฟุ้งไปซะเปล่าๆเนาะ เสียเวลานะคะ ถนอมจิตใจตัวเราเองไว้ดีกว่านะ คนโสดมีเสน่ห์นะ คนเข้ามาเยอะมากนะ แต่จะคว้าได้สักถ้วยหนึ่งไหม จะถูกใจเราสักคนหนึ่งไหม อันนี้ต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ นะ แต่เหมือนสถานการณ์มันยังเหมือนผิดฝาผิดตัวกันอยู่นะคะ เหมือนบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ชอบคน คนที่เข้ามาสักเท่าไหร่นะ แต่เขาเหมือนอาจจะเข้ามาขายขนมจีบให้เรานั่นแหละนะคะ แล้วทีนี้ในใจเราสำหรับบางคนอาจจะแอบชอบชาวราศีพิเอ่ออาจจะมีคนที่เป็นราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ หรือคนที่เขาอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกวิชาการครูบาอาจารย์สอนหนังสือหรือเป็นเป็นหมอก็ได้เนาะตรงนี้นะคะ หรือคนที่เป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรประมาณนี้ที่คอยให้คำแนะนำหรือสอน เรานะคะ อาจจะมีอยู่ในใจของใครบางคนนะคะนะแล้วก็ในเรื่องราวของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้สตินะคะ ใช้สติเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ แนวทางแก้ไขในในเดือนนี้เองเรามันเหมือนเข้ามาเยอะ พอเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความวุ่นวายรวมไปถึงคนที่เข้ามาจีบเราเข้ามาชอบเรานะคะ ก็ขอให้ใช้สติในการตัดสินใจที่จะเลือกคบใครนะคะ แล้วก็สามคทาเนี่ย เหมือนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ธนูอาจจะถอยออกมานะสำหรับบางคนนะคะ หรืออาจจะมีความห่างไกลที่เกิดขึ้นกับแฟนของเรานะคะ อยู่ห่างไกลกันพ้นนะ หรือบางทีเราอาจจะเอาจิตเอาใจไปจดจ่ออย่างอื่น เราอาจจะถอยมาจากคนคนนั้นก็เป็นไปได้นะสามคทาแล้วคนโสดเองนะคะ ก็อาจจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องงานมากเป็นหลักนะคะแล้วก็ บางทีคนเข้ามาเราก็อาจจะยังไม่ได้สนใจนั่นแหละนะคะ แต่เรารู้ว่าเราต้องไปเจอกับคนหมู่มาก คนที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มากหน้าหลายตาพอสมควรนะคะ ในตัวเก้าเหรียญเองใครบางคนเองอาจจะช่วงนี้อาจจะเก็บตัวมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ ไม่อยากจะยุ่งหรือไม่อยากจะเข้าสังคมอะไรกับใครนะคะ อยากจะอยู่บ้านสบายๆนะคะ ไม่อยากเข้าใกล้ใครอยากจะดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ แต่แต่เหมือนว่าอาจจะทำไม่ได้เนาะต้องไปพบเจอผู้คนเยอะอยู่พอสมควรนะคะ คุณอาจจะได้ไปไกด์ไลน์หรือได้ไปแนะนำไปสอนวิธีการทำงานก็เป็นไปได้นะ ให้ใครหลายคนไปช่วยใครหลายคนนะคะ แล้วก็การเก็บเนื้อเก็บตัวมากจนเกินไปบางทีอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะไปรู้จักใครที่มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ใบสรุปเนี่ยได้เป็นหกคทานะคะ คุณค่อนข้างที่จะป๊อปแล้วก็ค่อนข้างที่จะฮอตมากเลยนะ มีคนหมายตาหมายใจคุณนะคะ เนื่องจากว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวของความน่ายินดีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น อาจจะหมายถึงเรื่องของการงานนะคะ เราอาจจะได้รางวัลหรือมีชื่อเสียงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เลยทำให้มีคนสนใจเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นธนูในเดือนนี้ก็จะเป็นลักษณะสวยหล่อเลือกได้นะคะ ก็อาจจะมีการเก๊กหรือมีการฟอร์มนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะชอบใครหรือ เลือกใคร นะคะโอเคอ่ะทีนี้มาที่รายละเอียดกันนะคะ ถามว่าราศีธนูคนโสดนะคะ เดือนนี้จะมีคนเข้ามาไหมนะคะหนึ่งใบค่ะ The Magician นะคะ มีคนเข้ามาเยอะอยู่นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสายงานนะคะ หรือการติดต่อผ่านโลกออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในโหมดของการทำความรู้จัก แล้วก็ยังคบกันหรือพูดคุยกันแบบพื้นๆแนวๆนี้นะคะ ยังต้องดูกันอีกยาวนะคะ ว่าใครเป็นตัวจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับราศีธนูที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ มาดูว่าเดือนนี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไร ได้เป็น Page of Pentacles นะคะ ก็ได้ทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยนะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ไปเที่ยวไหนตอนไหนด้วยกันได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ มีคนคุยแล้ว แล้วที่ผ่านมามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างระหว่างคุณกับเขานะคะ The Chariot นะคะ เดือนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของการซีเรียสจริงจังนะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องราวของอารมณ์ ที่อยากควบคุมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควรนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องปัญหาของระยะทางที่มาเกี่ยวข้องด้วย บางคนคบกับคนไกลนะ ต่างชาติต่างภาษา คนละจังหวัดคนละอำเภอ หรือว่าคนที่เดินทางไปมาบ่อยๆนะคะ ดังนั้นความรักอาจจะไม่ได้รับการทนุถนอมหรืออะไรสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเอาจิตเอาใจไปสนใจเรื่องงานกันซะมากกว่านะคะ ต่อมา สำหรับคนที่มีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ราศีธนู เก้าเหรียญนะคะ อยู่ในโหมดของ safe zone นะคะ อะไรก็ได้นะคะที่ทำให้มีความสุขนะ ไม่จำเป็นต้องมาคุยกันหวานๆตลอดเวลานะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะอยู่ในมุมของตัวเองที่ยังดูแลสภาพจิตใจกันนะคะ คือถ้าพบเจอกันหรือคุยกันมากๆแล้วทะเลาะกันสู้พวกเรารักษาระยะห่างกันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่แบบมีสิ่งดีๆที่ยังหล่อเลี้ยงจิตใจกันอยู่นะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ห่างกันนิดนึง หรือว่าต่างคนต่างอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็เขาเรียกว่าโปรเทคเรื่องราวของสภาพจิตใจของแต่ละคนค่อนข้างที่จะดี นะคะ ทีนี้มาดูในตัวของไพ่ออราเคิลนะคะ ว่ายังไงสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็นใบนี้ มาดูกัน Freedom นะคะ อิสรภาพนะคะ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางชัดเจน ถ้าคุณต้องการให้เป็นนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ ว่าคุณต้องการอะไรยังไงนะคะ ตรงนี้อิสระ แล้วก็อำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่คุณนะคะ Wedding นะ สำหรับชาวราศีธนูบางคนเองนะคะ กับคนของเราเนี่ยเราอาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแต่งงานนะคะหรือว่าระหว่างเรากับเขาอาจจะเป็นคู่ที่แต่งงานกันมาแล้วหรืออยู่กินกันมาแล้วนะคะก็คือให้ให้เหมือนถนอมน้ำใจกันนะระหว่างเรากับเขาก็เป็นคู่กันนี่แหละนะคะบางทีบางจังหวะมันอาจจะมีช่วงที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่นะคะก็ขอให้นึกถึงวันที่เราเริ่มรักกันแรกๆนะคะหรือการที่เราได้ตกลงปรงใจที่จะเป็นคู่กันนะคะต่อมานะคะได้เป็นใบนี้นะคะ never ending story นะคะเรื่อง เรื่องราวหลายๆอย่างมันยังไม่จบง่ายๆเนาะ นะคะ ยังมีบางคนอาจจะมีประเด็นกันมานะคะเรื่องราวที่ทำให้เสียความรู้สึกกันที่ผ่านมานะคะ อย่าเก็บเรื่องราวเหล่านั้นมาคิดต่อหรือมาทำให้บั่นทอนจิตใจเรามากเลยนะคะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันไม่จบ มันไม่จบง่ายๆนะถ้าเกิดเราไม่หยุดที่จะ ทำให้มันเป็นซีรีส์ต่อไปนะคะนะ เออหลายๆเรื่องเราก็อีกอย่างหนึ่งการแก้ไขปัญหา จะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะคะ บางเรื่องเอง หยุดที่จะพูดถึงหรือรื้อฟื้นดีกว่านะมองมองเป็นไปในทิศทางของการแก้ไขปัญหาดีกว่านะคะเพื่อที่จะให้เรื่องราวเหล่านั้นมัน ไม่มีผลกระทบอีกแล้วนะคะให้เรื่องราวเหล่านั้นมันจบกันไปนะแล้วก็ใบนี้แม่หมอพูดต่อนิดนึงนะคะบางเรื่องเอง บางอย่างเองมันเป็นปัญหานั่นแหละที่ยังยังคงจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเราหาทางวิธีการแก้ไขดีกว่าเนาะนะคะหรือจัดการดีกว่านะคะหรือการรับมือนะคะที่จะเกิดขึ้นนะแล้วก็ถ้าคุณดิวกับใครที่เขาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็เรื่องราวเหล่านั้นมันยังจะคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะต้องถามจิตใจตัวเราเองนะคะว่าเรารับได้ไหมเราไหวไหมนะคะเราโอเคไหมนะคุณมีอิสระนะฟรีดอมนะอิสรภาพนะคุณสามารถเลือกเส้นทางที่ชัดเจนให้กับตัวคุณเองได้นะคะว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะในความสุขที่เราต้องการ นะคะ มาต่อที่คนโสดนะคะใบนี้ มาดูกัน embrace นะคะโอบกอดกันและกันคุณจะพบชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนะคะ ต่อมา let your friend help you นะคะให้เพื่อนช่วยก็ได้นะแนะนำให้เรารู้จักกับใครนะคะคุณมีโอกาสที่จะพบเจอคนมากมายนะคะที่เข้ามานะคะหรือบางทีคนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามาอาจจะเยอะเกินไปนะราศีธนูคนโสดเนี่ยอาจจะแบบ เสน่ห์แรงมากนะดึงดูดเย้ายวนคนเข้ามาสนใจให้เพื่อนช่วยดูให้ก็ได้นะคะว่า ใคร อาจจะสืบประวัติก็ได้นะว่าเพื่อนรู้จักไหมคนเหล่านี้นะคะ นะให้เพื่อนช่วยสังเคราะห์วิเคราะห์ช่วยด้วยอีกต่อหนึ่ง ก็ดีนะนะคะ แล้วเราก็เก็บเก็บเรื่องราวเหล่านั้นไว้เป็นข้อมูลนะคะ แล้วเราก็มาดูในเรื่องราวของความเป็นจริงนะคะ รวมไปถึงใครบางคนอยากมีแฟนลองให้เพื่อนแนะนำให้เรารู้จักกับใครสินะคะ เพื่อนคุณอาจจะมี มีเพื่อนๆของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ที่ตามหา คู่อยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมา TikTok นะคะ TikTok บอกว่าเมื่อ เวลานะ เมื่อถึงเวลาเราจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ เออหลายๆอย่างจะไปบังคับอะไรไม่ได้นะ เมื่อทุกอย่างมันพร้อม เมื่อทุกอย่างมันลงตัวนะ คุณก็จะได้เจอคนที่ลงตัวคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าขาดแคลนแล้วเรายิ่งต้องการที่จะหาใครมาเติมเต็มให้เราอย่างเงี้ย นะ เราก็จะไม่เจอนะ เราก็จะเจอแต่ประเภทขาดแคลนเหมือนกันที่เข้ามาเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรนะคะ เมื่อถึงเวลาที่พร้อม ถึงเวลาที่สมควรพอเหมาะนะ ในหลายๆเรื่องของเรานะ เราก็จะเจอใครที่ถูกใจรวมไปถึงว่าเราก็จะไม่ได้ใช้อารมณ์ในการที่เปี่ยวเหงาหัวใจหรือเศร้าหมอง อยากหาใครมาดามหัวใจเราเนี่ย เราก็จะไม่ได้แบบ คว้าใครเข้ามาตามอารมณ์นะคะนะ ในวันที่เรามี ความสุข มีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง ที่ดีที่พร้อมที่ไม่ได้อ่อนแอนะคะ เราจะมองเห็นคนชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะว่า คนนี้ใช่ไหม ใช่คนที่มีคุณภาพต่อใจเราหรือเปล่าที่เราจะรับเขาเข้ามาอยู่ในหัวใจนะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องราวเลยนะคะ โดยเฉพาะความรักนะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ